วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะออกนอกกรอบอีกครั้ง ตั้งแต่ผมมาอยู่มิชิแกนมา ผมเพิ่งเคยแบบอากาศร้อนอย่างนี้ แล้วก็สิ่งที่มากับความอากาศร้อนนั่นก็คือความยุบหยับของหัวครับผม ผมได้พาทุกคนไปตัดผมกับผมครับ <laughs> จริงๆอะผมมีทรงผมที่ผมอยากตัดมานานนะทรง Garnacho ครับ <laughs> มันจะออกมาเป็นยังไงนะ มันจะได้ Garnacho จริงๆใช่ไหม สวัสดีครับทุกคน เย้ เข้าสู่ช่อง NiabNiab อีกแล้ว เย้ อะไรวะเนี่ย <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดธรรมดาทั่วไปเนาะ เราก็ช่วงนี้อากาศก็ร้อนขึ้นนิดนึง ไม่ไม่นิดอะเยอะเลยอะคือแบบวันนี้ถ่ายทำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก มิถุนาเนาะ เออ คือแบบอากาศมันร้อนมาก มันแตะแบบสามสิบ สามสิบองศา สามสิบห้าองศา ซึ่งมันก็เออ ตั้งแต่ผมมาอยู่มิชิแกนมา ผมเพิ่งเคยแบบอากาศร้อนอย่างนี้ แล้วก็แต่งตัวชิลมากวันนี้ แต่สิ่งที่มากับความอากาศร้อนนั่นก็คือความยุบหยับของหัวครับผม คือถ้าทุกคนสังเกตดูคลิปคลิปแรกผมจะยาวมาก เพราะว่าช่วงนั้นมันช่วงหนาวแล้วผมก็แบบเออ ไม่จำเป็นต้องตัดผมก็ได้หรอก แต่พอมาช่วงนี้ใช่ปะมันอากาศมันร้อน แล้วผมก็อยากจะเคลียร์พื้นที่บนใบหน้าทั้งหนวดด้วยทั้งผมด้วยอะไรพวกนี้เนาะ ผมเลยพาทุกคนไปตัดผมกับผมครับ <laughs> แต่ถ้าไปตัดทรงธรรมดาอะไรทั่วไปเงี้ยมัน มันไม่ใช่ มันต้องออกนอกกรอบนิดนึง คือต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่เซฟมากๆ การตัดผมผมทั่วไปก็เป็น two block ง่ายๆทั่วไปเนาะ เคยออกนอกกรอบครั้งหนึ่งตอนปีหนึ่งอะเป็นตอนที่ย้อมผมกับดัดผมด้วย พอย้อนกลับไปดูตอนนั้นก็แบบโอ้ มึงคิดได้เหมือนกันนะ <laughs> แต่วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะออกนอกกรอบอีกครั้ง ไม่ใช่อะไรหรอก คือจริงๆอะผมมีทรงผมที่ผมอยากตัดมานานแล้ว ผมบ่นกับแฟนหรือว่าผมบ่นกับอะไรเนี่ยว่าแบบไอ้เหี้ยอยากตัดผมทรงนี้จัง ทรง Garnacho ครับ <laughs> ทรง Garnacho ทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้แบบเออจึ๊บจึ๊บนี่ คือต้องบอกก่อนว่า Garnacho เนี่ยเป็นนักฟุตบอลเชื้อสายอาร์เจนตินาเนาะ ซึ่งตอนนี้สังกัดอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมเป็นทีมรักของผมเอง แต่ช่วงนี้มีข่าวหนาหูนะครับว่าน้องเขาจะไปแล้ว ก็อวยพรให้น้องโชคดีแล้วก็ผมก็จะตัดผมเผื่อน้องแล้วกัน <laughs> บ้าปะเออ แต่คือจริงๆอะผมอยากได้ทรงผม Garnacho มาก เพราะว่าหนึ่งคือผมอะไม่ชอบเวลาที่ผมของผมอะมันทิ่มทิ่มหูเว้ยผมอยากให้มันแบบเชฟสองคือเวลานอนอะมันแบบมัน มันมันรู้สึกไม่ค่อยดีเออผมรู้สึกไงไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าแบบ เออ ไม่ชอบเหมือนกันเนี่ย ก็เม้นบอกมาได้เนาะซึ่งร้านตัดผมเนี่ยผมจะสุ่มร้านเลยนะ ผมแบบไม่ไม่ไม่มีในหัวเลยนะ ไปครับทรงผม Garnacho เย่ออกจาก safe zone อีกครั้ง ไป ถึงร้านแล้วนะทุกคน ก็ร้านนี้อยู่ไม่ไกลมาก ผมขับรถแค่สองนาทีเนาะ ก็มาถึงแล้ว มันชื่อว่าร้าน Chenzo Barber นะ ก็เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปบอกเขาว่า อยากได้ทรง Garnacho ครับ คือ อย่าเพิ่งเช็คภาษาอังกฤษผมนะทุกคน เพราะว่าผม <laughs> พูดยังไม่ค่อยคล่องในแบบ situation ของการแบบตัดผมอะไรพวกเนี้ย casually โอ้ casually casually ลืมลืมเดี๋ยวไปสักห้าสิบดอลลาร์ประมาณนี้
A few minutes later.
Hi,
How you doing?
can I record the video?
Video?
Yep. Thank you.
Yeah. What you gonna do?
Uh, yeah, Garnacho.
This one or this one?
Uh, this one. Yeah. คือตอนแรกเขาไม่รู้จัก Garnacho เว้ยผมก็ไม่แปลกใจเพราะว่าคนอเมริกันเขาไม่ค่อยดู soccer อยู่ละ ก็เลยเปิดรูปให้ดูเนาะว่าทรงผมเป็นยังไง แล้วเขาก็เริ่มเอาผ้าคลุมมาสวมผม เริ่มฉีดน้ำที่หัวผม จนผมรู้สึกว่าผมอาบน้ำหรือเปล่า ฉีดไป ฉีดไป คือ Garnacho ผมสั้นใช่ปะเขาก็เลยเริ่มจากการตัดหน้าม้าให้ผมเลยครับผมก็ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆ ผมก็ยังโอเค หวังว่ามันจะออกมาเป็น Garnacho นะ พอตัดหน้าม้าไปเรื่อยๆ เขาก็ถามผมว่า ผมอยากได้หน้าม้าหนาหรือบาง เอาจริงผมฟังไม่รู้เรื่องไปผมผมก็แย่แย่ตามเขาไปนะ ผมก็แบบ <laughs> เออ ด้วยความที่เป็นสำเนียงของคนดำเนาะ คือหูเราไม่ค่อยชินเท่าไหร่นั่นแหละ ผมก็แย่แย่เอาจริงก็คือปล่อยเลยตามเลยอะว่าแบบทรงผมมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าเราให้เขาตัดอย่างนี้ แล้วก็ตอนตอนที่เขาเริ่มตัดหน้าม้าได้รูปได้ร่างละ ผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่า โอ๊ยทำไมมันเป็นแบบนี้ แต่ผมก็ยังมีความปรารถนาในใจว่ามันจะออกมาดี ขั้นต่อไปเขาก็เริ่มซอยๆ ตัดๆข้างบน แล้วก็เริ่มไถด้านข้างของหัวผมนะ แบบประมาณรอบหัวเลย ไถไปไถไปแล้วผมมันก็เริ่มออกมา เฮ้ย มันอาจจะดูดีก็ได้เว้ย เออ ไถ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  น่าจะเป็นแบตเตอเลี่ยนประมาณเบอร์สองเบอร์หนึ่งอะไรมาเนี้ยไม่ไม่เกรียนมาก ใช่ แล้วผมก็เออโอเค นั่งดูไปเรื่อยๆ ใช้เวลาในระดับหนึ่งเลย จนแบบโอ้โห ผมที่ยาวคือหายหมด ผมก็แบบโอ้จะเข้าหน้าร้อนแล้วสินะ เราต้องตัดผมสั้นๆ เราจะได้สะดวก <laughs> คิดในแง่ดีอยู่นะ <laughs> ต่อไปแล้วเขาก็เริ่มไถข้างๆ ให้มันเริ่มขาวๆ ให้มันมีเฟดนะ ผมก็เริ่มโอ้ความรู้สึกมันคือ ตอนนี้ผมตัดลองทรงสั้นลองทรงอะไรหรือเปล่าเหมือนผมกลับไปอยู่มัธยมอีกครั้งอะ <laughs> แล้วเขาก็ใช้เวลาไถเฟดอะนานมากแบบผมนับได้ประมาณ สิบ นาทีแหละ คือแบบไถจนหัวผมไม่มีผมให้ตัดแล้วอะคือไถไถจนแบบเกรียนอะทุกคนข้างซ้าย ข้างขวา แล้วก็ด้านหลังเกรียน แล้วก็ไถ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 เรื่อยๆ จนขาว <laughs> ขาว ขาวหมดเลย ผมก็อู้ไม่ได้ตัดแบบนี้มานานแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ไถข้างๆเสร็จแล้วสวยละเกรียนละ เขาก็ฉีดน้ำหัวผมเหมือนเดิม ก็เหมือนกับการอาบน้ำอีกรอบเป็นรอบที่สองนะครับผมเพื่อจะตกแต่งด้านบนของหัวเนาะพอฉีดหัวเสร็จปุ๊บ อ้าว กันจร <laughs> อ้าว ไม่เกี่ยวอะไรเลย <laughs> โอเค ก็ถึงเวลาตัดด้านบนหัวนะครับ เขาก็ใช้กรรไกรซอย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  จนแบบมันเริ่มสั้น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 ไปเรื่อยๆ ผมก็แบบเอาแล้ว มันจะออกมาเป็นยังไงนะ มันจะได้Garnachoจริงๆใช่ไหม <laughs> พอตัดข้างบนเสร็จอะไรเรียบร้อยก็ถึงเวลาในการเป่าผมนะครับ เพื่อเป่าน้ำที่อาบน้ำไปสองรอบเนี่ยให้แห้งนะครับผม พอเป่าหัวเสร็จเขาเห็นว่าหน้าม้าไม่ดี โอเค ตัดหน้าม้าอีกรอบ โอ้โห สั้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆ <laughs> ตอนนั้นก็คือโอ้คือไม่ได้ใจเสียนะ แต่ก็รู้สึกว่า อืม ไหนๆกูก็ทำคอนเทนต์นี้ละ เอาให้สุดเว้ย พังก็พังไอ้เหี้ยผมตัดยาวใหม่ได้เว้ย <laughs> สุดท้ายเขาก็ถามผมว่าโอเคไหมเออไม่ยังไงอยากได้อะไรนี่ไหมผมก็แบบตอนนั้นคือไม่ชินตัวเองน่ะผมก็บอกโอเคไปนะ แต่ในใจก็
It's okay.
ยังไม่ได้พอใจเท่าไหร่ถ้าพูดตามตรงแต่ก็
You want more? Mm.
นั่นแหละครับก้าวต่อไป <laughs> ผมก็ถามเขากลับด้วยว่าคุณคิดยังไงกับทรงผมนี้เขาบอกว่า
How do you think?
oh great great ถ้าเขาลองพูด bad ดูดิ <laughs> มันก็ไม่ใช่เออมันเขาต้องพูด
Really?
great แล้วผมก็เออเออเอาตามเขานะ ในขั้นตอนสุดท้ายก็ปัดผมเอาสำลีหรือว่า brush มาปัดปัดปัดให้มันแบบสวยงาม เสร็จแล้วผมก็ส่องกล้องซะหน่อย โอ้ นี่ฉันหรือเปล่านะ <laughs> ทำไมมันสั้นจังเลย แต่ยังไม่จบ ผมก็ขอให้เขาโกนหนวดให้ผมด้วยเนาะเขาก็แบบเล็มๆนิดๆแต่แบบไม่ได้มาก ผมก็โอเค เขามี service ให้ก็ยังดี สุดท้ายตัดเสร็จแล้วนะ ประมาณ สามสิบห้า ดอลนะครับผม แต่ผมก็เตรียมเงินสดมาประมาณ ห้าสิบ ผมก็เลย เออ ทิปไปเลย สิบห้านะเขาก็ยื่นมือมาจับมือผม แล้วบอกว่า thank you thank you I appreciate เป็นไงโอ้โอ้โห เดี๋ยวขึ้นแล้วกันทุกคน เย้ฉันกลับมาแล้ว เป็นไงบ้าง ทุกคน เป็นไง Garnacho ปะ <laughs> จริงครับผมนึกว่าลองทรงสูงอะแต่มันก็เออเขาตัดดีนะ แต่แบบเออเสียดายตรงนี้นิดนึงที่แบบมัน เพราะว่าผมผมแสกเนาะ นั่นแหละ เออ ฉันทำอะไรลงไปนะ <laughs> ตอนนี้กำลังคิดในหัวว่าฉันทำอะไรลงไปนะ ฉันออกจาก safe zone เหรอ หรือว่าฉันทำร้ายตัวเอง <laughs> ถ้าทุกคนได้ดูคลิปแล้วผมตรงนี้มันได้ยาวขึ้นนะสำหรับผมนะ เออ แต่ตอนเนี้ย Garnacho สู้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการตัดผมในอเมริกาเนาะก็เมื่อกี้ก็เสียค่าเสียหายไปประมาณ สามสิบห้า ดอล รวมทิปก็สิบห้าดอลประมาณนี้เอองานบริการเข้าใจ รวมๆห้าสิบดอลครับอ๋อก็คิดเป็นเงินไทยเองนะเออ <laughs> ร้านตัดผมก็ก็ดีครับผมสะอาดแล้วก็ มีความเป็นมืออาชีพดี ก็ขอบคุณ เออสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ NiabNiab Garnacho เอ้ย กานาเชียบเอ้ย อะไร <laughs> เอาเป็นกานา NiabNiab <laughs> ลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขำตัวเองเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ อะไรมาเนี่ย อะไรมาเนี่ย